Boyfriend นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ปูปี๊บปี๊บบับนั่นสิเรามาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ว่าแต่นั่นมันนั่นมันใครกันนะ Boyfriend สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะจะเป็น mod Last Breath เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับหรือว่าเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ mod นี้นะฮะเขาบอกว่าได้ทำการอัปเดตตัว Finish มาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็มีทุกอย่างใหม่เกือบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมนูเนื้อเรื่องเพลงแล้วก็ end credit นะฮะเขาบอกทำใหม่เกือบหมดนะฮะแล้วก็เป็นตัวเต็มที่จบบริบูรณ์แล้วนะครับก็เนื้อเรื่องคร่าวๆนะฮะประมาณว่าเหมือนหลังจากที่ Boyfriend กับ Girlfriend โดนคุณพ่อดีดเข้ามาในโลกนี้นะฮะเขาก็ได้ทำการเดินข้ามปราสาทของ King Asgore มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาเจอกับ Sans ครับทีนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ Boyfriend ก็อยากที่จะแข่งแรปเหมือนเดิมนะ <laughs> เออก็เดี๋ยวสำหรับเนื้อเรื่องเต็มเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับแม่ก่อนที่เราจะไปเริ่มลุยกันนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ not week seven นะ <laughs> เออไม่ใช่ week เจ็ดจ้าแซนบอกนะกวนนะเนี่ยเออไประดับ hard นะครับลุยกันเลย
เออที่นี่แหละ Boyfriend
เอ้ากดแล้วประตูเปิดด้วยนะฮะ ในขณะที่ Boyfriend กับ Girlfriend ได้เข้ามาที่โถงทางเดิน Girlfriend ได้พูดบางอย่างขึ้น เอ้ยมีเนื้อเรื่องเจอเงา <laughs> น่าจะรู้ว่าเงาใคร
บิบโบ เอ้ยนั่นมันใครกันเนี่ย
ฮะสถานที่นี้มันอะไรกันเนี่ย อ่าฉันรู้แล้ว ฉันไม่น่าเชื่อพ่อฉันเลยว่ารอบนี้เราจะมาท่องเที่ยวอ่ะ
บิบโบปะเอ้ยโดนคุณพ่อหลอกอีกแล้วเหรอ
<laughs> เห็นลูกตาไหมครับตาแซนส่องแสงนะ ฉันก็ไม่รู้สิบางทีคนตรงนั้นอาจจะบอกเราก็ได้นะว่าออกไปจากที่นี่ยังไงนะ คุณพ่อส่งพวกเรามาเจอแซนนะฮะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยสวัสดี นายถูกจับ
อ่ะเดี๋ยวนะ
ว่าแต่พวกนายสองคนคือใครอะนะ บีบ๊อบเราคือ Boyfriend แห่ง Friday Night Funkin' มาแล้วบันเทิงกันเถอะ
<laughs> เรามาที่นี่เพื่อมาท่องเที่ยวนะ
ฮะที่ใต้ดินนี้เนี่ยนะ อย่ามาป่วยแถวๆนี้ละกันโอเคไหม
Under the weather แปลว่าป่วยนะฮะไม่ได้แปลว่าสตาร์ภายใต้สภาพอากาศนะ ฮะว่าแต่เธอรู้ไหมว่าออกจากที่นี่ยังไงน่ะ
เอาล่ะคิงเขาบอกนะว่าเขาต้องการวิญญาณมนุษย์เพิ่มอ่ะ แต่พวกเธอสองคนดูเจ๋งดี บีบลอบสโลบีแน่นอนเราคือพระเอกของเรื่องนี้
ไม่เอาตอนนี้นะ Boyfriend
ฮะและเป็นเธองั้นเหรอเอาจริงดิสเกตปิ๊บแน่นอน จัดมาเลย เอาล่ะในเมื่อฉันไม่มีอะไรจะทำพอดีนะมา โชคดีจริงๆเลยที่ฉันเนี่ยเก็บไมโครโฟนไว้ที่กระเป๋าฉันพอดี แบบโบเอ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อน อืมแล้วเธอมีลำโพงด้วยหรือเปล่า ใช่พวกมันอยู่ข้างหลัง pillar นี่แหละ เดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้นะ บิบบอสกุดูบูเอ้ยเจ้าตัวกระโหลกตัวนี้เจ๋งจังเลยนะ girlfriend เอ๊ะเราพร้อมกันหรือยังฮะเจ้าหนู โบบีบี้จัดมาเลยเพื่อน
อ่ามาแล้วนะครับ โอ้ยดูโหดนะเนี่ย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ <laughs> น่าแห่มากเลย แต่ก็ทำโอเคนะฮะน่ารักดี เออใช้ได้ เออชอบจังหวะตรงนี้มากเลย แหม yeah โอ้โห <laughs> โหใช้ได้นะ ลูกศรเยอะมาก เออ yeah เฮ้ยมันมันมัน เอ้ยชอบชอบชอบ ชื่อเพลงว่า Not a Slacker Anymore นะฮะ <laughs> จะไม่ขี้เกียจอีกต่อไป เออเอาอ่ะ เพลงมันมากเลยนะเอ้ยเจ๋งเจ๋ง <laughs> เอ้ยมันมัน <laughs> ต้องเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วตรงนั้นต้องตั้งใจนิดหนึ่งไม่งั้นพลาดรัว เออพลาดไปตอนท้ายนิดหนึ่ง เอาละเพลงแรกก็จบไปแล้วนะฮะอย่างมันเลยนะแค่เพลงแรกก็มันสุดๆละ มาต่อเพลงที่สองกันเลยครับ ไป <laughs> Boyfriend ตลกจังวะ <laughs> ตัวบวมเนี่ยตัวอย่างกับแซน เออเหมือนกันเลยนะ
เย้ Boyfriend ชนะอีกแล้ว เหมือนอย่างเคยเลยนะ Boyfriend ปิ๊บบับลับสกึบเอ้ยของมันแน่อยู่แล้ว Boyfriend นะเทพ เอ้ยนายนี่เก่งแรปมากเลยนะ อ่าแสดงว่าต้องมาจากการฝึกฝนที่มากมายแน่นอน ใช่แล้วล่ะ
แล้วตอนนี้เราสามารถกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมฮะ
เอ้ยบ้ามันต้องยากกว่านั้นสิ ฉันต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดนายไปพูดกับเขาอ่ะเขาจะส่งพวกนายออกไป แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะนะคิงพยายามที่จะฆ่าพวกเขาแหละ
Sans หมายถึง King Asgore นะครับ
เพราะฉะนั้นฉันขอบอกไว้นะว่าโชคดีนะเพื่อน นั่นฟังดูไม่ค่อยน่ามั่นใจเลยนะโอเคแต่เราก็ต้องไปอะเนาะ บ๊อบสกรูปเอ้ยจะเจอใคร Boyfriend ก็ไม่หวั่นหรอกครับ เออ เออ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
เหมือนอยู่ดีๆตัวแซนก็มีรอยบาดนะครับ
What เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น บีปูปูเอ้ยนายโดนอะไรอะฮะแซน
เออเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออ เออ เออพวกนายทั้งสองคน
เอ็ก เอาละ
นายนายจัดการฉันได้ นายต้องการอะไร เออพวกเราขอโทษนะแต่มันเกิดอะไรขึ้นอะเราไม่รู้จริงๆ
บูแป๊บลับใช่เราเราแค่แรปเองนะทำไมนายถึงมีแผล
พวกนายสองคนก็รู้ว่าพวกนายทำอะไร ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย พวกเขาส่งแกมาที่นี่ใช่ไหมฮะมาฆ่าฉันใช่ไหม
แบบสกลุปเลยแบบเอ้ยใจเย็นก่อนนะแซนเราไม่รู้เรื่อง
มาเรามาสะสางเรื่องนี้ให้จบสิ้นกันเถอะ เออ เอ๊ะ เอาล่ะดูเหมือนว่า ฉันจะต้องร้องเพลงกับนายอีกสักเพลงนะ บีบูสกรึป
อะไรกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีทางแล้วนะ
ที่นายจะมายอมแพ้ตอนนี้มันสายไปแล้ว
เออ
แล้วฉันจะไม่ยอมเสียโอกาสครั้งสุดท้ายนี้ที่ฉันได้รับมันมาหรอกฉันจะต้องเอาชนะนายให้ได้
บอบบิบดูเอ้ยโอเคแซนจัดไปเลย
ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม อือ แซนเอาจริงแล้วนะครับเอ๊ะฉันจะต้องจัดการกับนายให้ได้ และฉันจะแสดงให้เห็นว่าการเอาชนะนายเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดฉันไม่ตายนะฉันจะไปฆ่าพวกมันบลูโบสเกล็บ
เอ้ยแซนนายพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
เอาล่ะเจ้าหนูพร้อมหรือยัง เพราะว่านายจะต้องเจอสิ่งที่มันยากมากกว่าเดิมมากๆ <laughs> มาแล้วนะเพลงที่สอง เป็นแบบแซนโดนมีบาดแผลนะฮะ เอ้ยเจ๋ง โอ้โห โอ้โห ไอตรงแจ็คโน้ตแบบนั้นกดยากเกินนะ <laughs> โอ้ยโหดใช้ได้โหดใช้ได้ <laughs> เออมา มาเลยเจ้าแซน แต่เพลงเพราะนะพี่ชอบเพลงมากเลย ทุกมอดเลยนะที่แบบเกี่ยวข้องกับ Undertale เพลงทำเพลงดีทุกเพลง เออ ลูกศรทำมาโอเคนะฮะ แต่ยังมีบางจุดที่ยังเป็นเพี้ยนอยู่นะแต่ว่าถือว่าทำมาได้ดีนะครับ สำหรับเพลงรัวๆแบบนี้ เออมาเลย <laughs> เจ๋งเจ๋ง เอ้ยเอาว่ะ วู้ yeah มันมันมัน พลาดไอ้ตรงที่แบบมันมาแจ็คโน้ตแบบรัวๆเกินนะนิ้วกดไม่ได้ <laughs> บางทีก็รัวเกิน เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> น่าจะยากสุดละมั้งจุดเมื่อกี้ นอกนั้นยังพอกดได้นะ เอาละเพลงที่สองชื่อเพลงว่า The Slaughter Continues นะฮะก็จบแล้วนะฮะมาไปต่อเพลงที่สามกันเลย วู้มันมัน มอดนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะ
Three, two, one, go!
โอ้โหเมื่อกี้เกือบกดไม่ทัน เอ้ยเพลงที่สามตาแซนเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะ <laughs> อ้าปากอย่างแฮ เออลูกศรเร็วขึ้นนะครับ แหม แต่ยังมองทันอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ An Enigmatic Encounter ชื่อเพลงนะครับ มา วู้ ชอบไอคอนนะไอคอนเหมือนเขาเปลี่ยนทุกเพลงป่ะ เพราะว่าหน้าตาแซนมันเปลี่ยนไปตลอดเนี่ย ทำรายละเอียดได้ดีเสียได้ใช้ได้ วู้ เอ้ยมันมัน เออ เอ้ยเจ๋งเจ๋ง เออ โอ้เมื่อกี้กดไม่ทันนะ โอ้โหยากยากยาก ชอบจังหวะตรงนี้มาก โอ้ย <laughs> มันมาก จะได้จะได้ อย่าลืมนะฮะสำหรับน้องๆที่อยากโหลดไปเล่นพี่ใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นหนึ่งในม็อดที่น่าเล่นนะสนุกดี <laughs> หน้าตาแซนอย่างแฮ กะโหลกล้าวแล้วด้วยนะตอนนี้ โอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เออมาเลย เอ้ยชอบจังหวะชอบทำนองมาก เพราะดี <laughs> ไอ้ตรงลูกศรรัวๆนี่กดไม่ไหวมั้ง เอาล่ะเอ้ยอย่างมันเลยนะชอบมากเลยนะ mod นี้เอาล่ะครับก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่สามนะครับมาดู end credit นะฮะที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ Friday Night Funkin' Last Breath ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ให้เสียงภาษาไทยโดย AlmondBON ขอบคุณสำหรับการเล่น Friday Night Funkin' นะครับ มันเป็นเวลา สองสาม เดือนนะฮะ กว่าที่เราจะมาจนถึงจุดจบนะฮะ แต่นี่ก็คือจุดจบแล้วนะ ในที่สุดเราก็ทำมันสำเร็จจนได้นะครับ มันจะไม่สำเร็จเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีผู้คนเหล่านี้นะครับ สำหรับขอบคุณ Community Friday Night Funkin' มากเลยนะฮะ มา เออ นี่เป็นเครดิตขอบคุณของเขานะครับ แล้วก็เป็นเครดิตเหล่าทีมงานที่ได้ทำ mod นี้ขึ้นมานะฮะ ในที่สุด mod นี้ก็ถึงจุดจบของ mod แล้วนะครับ เป็นการจบบริบูรณ์นะฮะ เออเล่นตั้งแต่ตัว demo จนถึงภาค V หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ตอนนี้ออก V สองจุดศูนย์ มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็สนุกมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่คุณภาพสูงมากๆนะครับ ต้องขอบคุณเหล่าผู้พัฒนามากๆเลยนะฮะ มาสำหรับน้องๆทุกคนครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ mod นี้พี่ชอบมากๆเลยนะ Last Breath สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับคนที่อยากโหลดไปเล่นก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะฮะว่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับทุกคน โชคดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบายครับ